สวัสดีค่ะเพื่อน morning morning โอ้ย เศร้าพงาบพงาบ เหนื่อยไปอุ้ม บางทีปวดหลังนะอุ้ม ต้องไปช่วยต้น ดูสิวิธีดูแลต้นไม้ ว่าหน้าหนาวนี้วิจะเอาเข้ามาข้างในบ้านนะคะ ต้นนี้ ลิ้นมังกรนี้เอามาดูดถ้าเราไว้ในบ้านนี้ รุ่งเรืองรุ่งเรืองดูสิวีเลี้ยงมาต้นเล็กๆโอ้ย ออกหน่อสองหน่อ แฟนเอามาต้นเท่านี้ต้นเล็กๆเนี่ยออกแล้วสอง เฮ้ยไม่ได้ดูนะนี่ นะคะวิธีดูแลวิก็จะเอาไข่กับนมสดยี่ห้อ ไข่กับนมสดนะคะโอ้ยออกลูกแล้วสองลูกหนึ่งลูก โอ้ยมีลูกเล็กๆขึ้นมามีหน่อเล็กๆมันยังมองไม่เห็นนะเห็นแต่ เห็นหัวจุกแหลมๆวิธีดูแลเขาวิ เพราะยังเหนื่อยอยู่อุ้ม ต้นนี้ตัดแล้วหนึ่งครั้งสองครั้งต้นนี้ตัด เขาจะ ดูวิเอาไม้ค้ำเอาไว้ยัง ตัดแล้วนี่รอยตัดแล้วก็งอกขึ้นอีกงอกสูง รอยตัดก็งอกขึ้น สูงมากค่ะ ต้นไหนพวกคาคทูสวาสันต้น เกี่ยวกับตะบองเพชรนี่ หน้าหนาวต้องไปอุ้มเข้ามาข้างในบ้านนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบความหนาว นะคะวิธีดูแล เดี๋ยวอุ้มเข้ามาแล้วเดี๋ยวค่อยๆจัด ยังเหนื่อยอยู่ ปวดเอวก่อนนี่กำลังสิเป็นลมแล้วไปอุ้มเขาเข้ามาวิธีดูแลดูสิ อันไหนแห้งๆเราก็ตัดออก อุ้ยอันนี้ก็ต้นใหญ่เลยต้นนี้ต้องเอาไม้มาค้ำเอาไว้นั่นนี่ใหญ่แล้วนี่โอ้ อันนี้ก็ใหญ่แล้วใหญ่แล้วว้าว อันนี้ก็ใหญ่แล้ว สูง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 เห็นไม้ไหมเห็นไม้ เอาไม้ไปหาไม้มาค้ำเอาไว้ ต้นไม้ที่เมืองนอก ไปอุ้มมา นางเดี๋ยวไปดื่มน้ำ ไปอุ้มเราจะมาจัดไว้ที่มุม ต้นลิ้นมังกรนี้จะฟอกอากาศทำให้เราเอาไว้ในบ้านหรือในห้องนอน ดูสิปีนี้ภูมิใจมากเขาสูงมาก ดีใจดีใจต้นลิ้นมังกร นะคะเขาทำใคร แลกเปลี่ยนกันค่ะใครมีไว้ในห้องนอนห้องรับแขกเขาก็จะฟอกอากาศนะคะห้องนอนทำให้เราหลับสบาย สาระดีดีเดี๋ยวไปอุ้ม พวก ต้นตะบองเพชรเราต้องอุ้มเข้ามาข้างในหนาวแล้วค่ะหนาวแล้วเบิ่งดูหมอกลงไปเบิ่งหมอกดูนะ หมอกมอง ไม่เห็นหมอกลงหมอกลงหนาว เดือนหน้านี้จะเริ่มเก็บสวนแล้วค่ะต่อไปก็จะไม่มีสวยๆให้ดูแล้วนะ หมอกลงมองไม่เห็นค่ะมองไม่เห็นข้างนอก ป้าดวิวีจัง หมอกลงนะคะ วิธีดูแลวิวีก็ดูแลด้วยไข่เปลือกไข่ห้ามทิ้งนะคะ วิวีไม่ทิ้งของชอบเรียนรู้ชอบนะเรา ดูซิเขาก็งอกขึ้นมาต้น แต่ละต้นนี่เลี้ยงดูซิยาวๆได้ต่อขาเลี้ยงไว้เป็น3 ปี 5 ปีเลี้ยงเขาไม่ตายนะคะพูดกับเขาบ่อยๆ วิวีอยู่คนเดียวก็พูดกับดอกไม้เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่ๆนะลูกก็บอกแข็งแรงแข็งแรงนะ พูดกับเขาใส่อกใส่ใจลงไปไง ใส่นมกับไข่แค่นั้นโปรตีนและวิตามินสูงสุด ดูสิต้นที่ตายแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ งอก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 ทุกมุม <laughs> ทุกมุมอยู่กับความสุขก็อยู่กับอย่างนี้นะคะหาความสุขให้เจอนะคะความสุขเราสั่งได้ ยังเศร้าภาพเดี๋ยวไปดื่มน้ำก่อน ถึงหน้าหนาวก็อุ้มเข้ามานะคะอย่าลืมนะคะ ใครมีลิ้นมังกร ไว้ประดับบ้านทำให้ เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองความสุขของเรา ดูแลด้วย ไปดูกระถางไหนก็มีแต่ไข่บางทีก็ต้องทำให้แตกละเอียดอันนั้นวางลงไปยังไม่ ทำให้ละเอียดแล้วก็จะงอกขึ้นมาภูมิใจมากเลย ภูมิใจนะคะเอาไปทำดูนะคะต้นนี้เขาเรียกว่าต้นฟอกอากาศ ลิ้นมังกรเนี่ยมันอยู่บ้านเฮาน้อยไปอยู่น้ำหวานแหมบ่อึดบ่อยาก <laughs> แต่อยู่เมืองนอกนี่แพง อยู่เมืองนอกต้นเดียวแพงแพงค่ะ แพงแพงแพงมากอยู่เมืองนอกแพงแพงมีแต่แนวแพงแพงกลับบ้านเราเด้อปีหน้าเด้อสิไป เก็บเห็ดเราเด้อค่ะ วิธีดูแลต้นไม้ <laughs> โอ้ยพี่เหนื่อยไปอุ้มเนาะบางทีเราต้องระมัดระวังในการอุ้ม กระดูกกระเดี่ยวดู ทำอะไรก็ ด้วยตัวเอง ไปแล้วค่ะไปอุ้มช่วยเหลือต้นไม้ต่อเดี๋ยวพอหมอกช่วงบ่ายก็จะมีแดด วิธีดูแลต้นไม้ในบ้านนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆสนใจก็ทำดูความสุขของเรา